九思สุภาชนพึงคิดใคร่ครวญเก้าประการ ให้ข้าวให้น้ำ กินไปก็หมดได้ สร้างบ้านสร้างเรือน นานไปก็ผุพัง ให้ธรรมะคือให้ปัญญารู้ความเป็นจริง ก็จะอยู่คู่กับจิตเขาไปตลอดกาล การให้ธรรมะจึงเป็นทางอันสูงสุด 1. ดูอะไรพิจารณาดูให้แน่ 2. ฟังเสียงอะไรต้องพิจารณาให้ชัดเจนแท้จริง 3. พิจารณาดูสีหน้าตนเองให้สดใสยิ้มแย้มอยู่เสมอ 4. พิจารณาความเป็นผู้มีตนอ่อนน้อมนบนอบ 5. พิจารณาให้เป็นผู้มีวาจาชอบ 6. พิจารณาให้รู้จักเคารพงาน 7. พิจารณาตนให้เป็นผู้มั่นไต่ถาม 8. เกิดโทสะระงับไว้ พิจารณาถึงโทษที่จะตามมาทำลายในภายหลัง 9. ให้ระวังความพอใจ ปากกับใจต้องตรงกัน ข้อที่1 ดูอะไรพิจารณาดูให้แน่ การที่คนคนหนึ่งจะมองอะไรก็ตาม เราจะต้องมองให้รอบคอบ หากเรามองแต่ส่วนเดียว เราเห็นได้หมดหรือเปล่า อย่างดอกไม้ เรามองตรงนี้เราเห็นอะไร เห็นดอกไม้ว่าสวยใช่หรือไม่ แต่ถ้าเราพลิกข้างหลังล่ะ ไม่เห็น ใช่ไม่ใช่ หากเรามองอะไรก็ตาม เรามองแค่เพียงหนึ่งด้าน หรือด้านเดียว เราก็จะมองเห็นแค่ด้านเดียว แต่ถ้าหากเรามองไปรอบๆ เราจะได้เห็นทุกๆด้าน ใช่ไม่ใช่ เราจะต้องมองแต่ส่วนที่ดี เราจะต้องรู้จักมองแต่ส่วนที่ดีๆของคนอื่น ใช่หรือไม่ หากว่าเราไปมองส่วนที่ไม่ดีของคนอื่น เราจะเป็นอย่างไร เราจะเกิดความทุกข์ในใจ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าว่าคนนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ คนนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าเรามองแต่ส่วนที่ดี เราเองก็สบายใจ เขาเองก็สบายใจ เราก็จะสามารถที่จะจูงมือเดินต่อกันไปได้ มันไม่ใช่ง่ายเลย ใช่ไม่ใช่ การที่เราจะมองคนอื่นหรือมองการงานใดๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่เราก็สามารถที่จะฝึกฝนตนเองได้ ใช่หรือเปล่า